ครับเดี๋ยวเราก็แต่งกลิ่นแต่งรสนะครับ ด้วยเลมอน ซึ่งได้จากสวนของอาจารย์มดที่นี่นะครับเลมอนนี่แค่หั่นเข้าไปก็กลิ่นหอมมากแล้วนะครับ
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดนะครับ
สุดยอด สมุนไพรวันนี้สุดยอดจริงๆหม้อนี้ไม่ขายนะครับหม้อนี้ไม่ขาย
ไม่ขายครับไม่ขาย
ทีมงานจะ ชิมเอง กินเองนะครับ อยู่ในรูปแบบของลุงนวยช่วยกันชิมนะครับ เพราะว่า เครือข่ายทีมงานก็ช่วยกันชิมช่วยกันปรุง
ครับ
เพราะนั้นรสชาติไม่ต้องพูดถึงไม่อยากจะเอ่ย
ไม่อยากจะเอ่ยเลยนะครับวันนี้
<laughs> บีบมะนาวลงไปก็
เลมอนฝรั่ง
เดี๋ยวให้ พี่ตู่ชิมอีกที ไม่พอใจหรือไม่สะอื้นยังไงบอก เพราะว่าเครื่องปรุงเรามีไม่อั้น
มีเพียบครับมีเพียบมีเพียบเพียบพร้อม
มีเพียบมีเพียบ
แต่ต้องอย่านานๆเดี๋ยวไก่มันจะ
ตะไคร้ ใบมะกรูด น่
แข็งตัวมันจะแข็งมากมันจะรัดตัว
ใช่ใช่ พอตอนนี้นานไปแล้วเพราะเริ่มคุยเยอะไปแล้ว <laughs> แต่เราก็เน้นกินสมุนไพรนะพี่ตู่เอาช้อนมา
ชิมอีกรอบ
ชิมรอบที่สอง ถ้ารอบที่สองพอใจแล้วก็จะปิดจ็อบแล้ว
โอ้โหดีขึ้นเยอะเลยครับ
จะเพิ่มเติมอะไรอีกไหม
เอาลงเลยครับเอาลงเลยครับผมว่ากำลัง
เค็ม เอาลง พอแล้ว
ครับ
งั้นจบ ปิดจ็อบนะครับ ท่านผู้ชม ต้มข่าไก่ลุงนวยช่วยกันชิม โอ้รอ ไฟยังเหลือยังแรงทำอะไรดีปุ้ย มาเลยนี่ถ่านกำลังแรง
นี่จะเอา